ปี 1930 กว่าๆมีรถไฟที่วิ่งได้ตัวเลขร้อยกลางๆเนี่ยครับซึ่งถือว่าโอ้ผมว่ามันเป็น engineering masterpiece ของยุคนั้นเลยนะ
ทีนี้เรามาถึงรถไฟอีกคันที่ตัวผมเองมีความสนใจเป็นอย่างมากนะครับลองสังเกตดีๆครับคันที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้สังเกตดีๆนะครับถ้าใครที่เคยนั่งรถไฟของจีนเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่ารถคันนี้ไม่เหมือนกับรถทั่วไปนะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถไฟของจีนคันอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเป็นรถท้ายขบวนเนี่ยจะเป็นท้ายตันหรือว่ามีเป็นกูบทางเดินปกติ
ไม่ว่า
สังเกตดีๆครับว่าคันนี้เป็นรถปิดท้าย รถปิดท้ายแบบนี้ไม่มีในรถไฟจีนนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้มาจากพื้นฐานของรถไฟต่างประเทศครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกัน ในยุคที่ญี่ปุ่นเข้ามาลุกรานจีนในช่วง 1930 กว่าๆเนี่ยครับก็มีการนำรถไฟญี่ปุ่นหลายๆแบบเข้ามาใช้รวมถึงตัวต้นแบบของรถตัวนี้นะครับสังเกตดีๆในรถไฟญี่ปุ่นเนี่ยจะมีตัวรถปิดท้ายขบวนนะครับซึ่งก็จะเป็นกระจกลักษณะนี้ ผมอยากให้ดูจากแคร่ครับสังเกตแคร่ดีๆนะครับในยุคประมาณ 1930 กว่าๆหรือ 1920 ปลายๆนะครับการมีแคร่รถลักษณะนี้หมายความว่ารถคันนี้ทำความเร็วได้สูงมากๆเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเรายังใช้กันส่วนใหญ่อาจจะยังเป็นรถไม่มีแคร่กันเลยนะครับ ตามตำนานก็กล่าวกันว่ารถประเภทนี้นะครับเป็นรถของขบวน Asia Express ซึ่งก็วิ่งจากสถานีชินจิงนะครับปัจจุบันก็คือสถานีฉางชุนนั่นเอง ซึ่งจากตารางเดินรถเก่าๆที่ตัวผมเองเคยอ่านเนี่ยครับก็บ่งบอกเลยว่ารถตัวนี้เนี่ยทำความเร็วได้สูงมากๆนะครับพอทำความเร็วได้สูงมากๆเนี่ยครับทำให้ร่นเวลาในการเดินทางจากสมัยนั้นที่เป็นรถรุ่นเก่าๆได้มากพอสมควรขออนุญาตพาดูจากด้านนอกรถก่อนนะครับสังเกตดีๆนะครับรถปี 1920 ปลายๆหรือ 1930 กว่าๆโดยส่วนใหญ่จะเป็นรถเปิดหน้าต่างนะครับ คันนี้มีแอร์ครับ สังเกตส่วนล่างของรถให้ดีๆนะครับตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีกล่องของระบบไฟฟ้าซึ่งแน่นอนว่ารถคันนี้ในสมัยนั้นถือว่าหรูหราและไฮเทคมากๆครับ จากที่เมื่อกี้ผมอธิบายตัวรถที่มีความพิเศษนะครับเดี๋ยวจะมีพิเศษกว่านั้นอีกคือเราจะพาขึ้นไปชมภายในขบวนรถกันครับ ในการขึ้นชมรถพิเศษตัวนี้เนี่ยครับก็จะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม10หยวนแล้วเขาก็จะมีให้ ใส่ตัวปลอกสวมรองเท้ามานะครับทีนี้เราก็ใส่ปลอกครอบเท้าเรียบร้อยนะครับมาขึ้นรถกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มจากตัวรถของAsia Express ก่อนนะครับนี่ดูภายในรถกันครับมีความคลาสสิกมากๆเลยเนาะเดี๋ยวกลับข้างให้ดู นี่ฮะ ลองคิดดูว่าย้อนกลับไปปี 1930 กว่าๆมีรถไฟที่วิ่งได้ตัวเลขร้อยกลางๆเนี่ยครับซึ่งถือว่าโอ้ ผมว่ามันเป็น engineering masterpiece ของยุคนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะของประเทศไหนก็แล้วแต่เอาจริงๆเพราะว่าในยุคนั้นเนี่ย พวกเรายังใช้รถไฟแบบ ผมใช้คำว่ายังเป็นรถขนาดเล็กอยู่เลยแล้วกันแล้วก็ยังไม่มีแคร่อะไรกันนะ ทีนี้เราลองมาดูคันนี้ครับ ดู interior ภายในสมัยนั้น Asia Express นี่ถือว่าเป็นรถที่แบบดีสุดๆเลยนะครับของการรถไฟแมนจูเรียในยุคนั้น ตามตำนานเนี่ยครับตัว Asia Express ในยุคนั้นให้บริการโดยการรถไฟของแมนจูเรียนะครับซึ่งก็เป็นประเทศแมนจูหลังจาก1949เนี่ยครับประเทศนี้ก็ล่มสลายไปนะครับกลายเป็นส่วนหนึ่งของมณฑลเฮหลงเจียง อันนี้ก็คือภาพของตัวแผนที่รถไฟในยุคแรกๆนะครับในภาพเนี่ยครับเขาบอกว่าเป็นแผนที่รถไฟในปี 1949 ส่วนของการรถไฟประเทศแมนจูที่ผมว่าล่มไปในปี 1949 เนี่ยครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับก็จะอยู่ ทางจีนตอนเหนือพามาดู interior นิดนึงครับนอกจากรถคันนี้จะมีระบบ ปรับอากาศที่เป็นแอร์แล้วก็ยังมีฮีเตอร์ที่พื้นอีกด้วย ในยุคนั้นนี่ก็เรียกได้ว่ามาขั้นสุดจริงๆครับ 1930 กว่าๆ 1920 ปลายๆ แล้วก็ด้วยความว่ารถคันนี้เนี่ยครับเป็นรถที่ใช้ความเร็วสูงมากๆเนาะหัวรถจักรธรรมดาในยุคนั้นเนี่ย ใช้ไม่ได้นะครับหัวรถจักรที่ใช้กับตัวนี้จะเป็นหัวรถจักรไอน้ำที่แบบลู่ลมก็จะปัจจุบันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟที่เมืองเซินหยางนะครับ นี่มี ดูเหมือนจะเป็นอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ มีชักโครก เป็นไงบ้างครับสุดไหมครับ รถแห่งปีช่วงประมาณ 1930 สังเกตตัวพัดลมดีๆนะครับตัวนี้เป็นพัดลมที่ถูกติดตั้งในยุคของรถไฟจีนแล้วก็จะเห็นเครื่องหมายของ กิจการรถไฟอยู่ตรงนี้นะครับก็คือคนกับงานรถไฟเป็นของประชาชนครับ ก็ตามตำนานนะครับรถตัวนี้หลังจากหลังปี 1949 ไปแล้วเนี่ย เมื่อเป็นจีนใหม่แล้วมีการจัดตั้งตัวกระทรวงรถไฟขึ้นมาทีนี้รถคันนี้เนี่ยก็จะถูกจัดไว้เป็นลักษณะแบบรถจัดเฉพาะสำหรับบุคคลสำคัญนะครับฉะนั้นเวลาบุคคลสำคัญจะเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ยครับก็จะใช้รถประเภทนี้อยากให้สังเกตตรงการตกแต่งเนี่ยครับที่ว่าจะมีโต๊ะทำงานมี ที่อาบน้ำมีอะไรต่างๆเนี่ยครับก็จะเหมาะสำหรับการไปทำงานในสถานที่ห่างไกลนั่นเองสังเกตดูตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่นอน แล้วก็มีโต๊ะทำงานนะครับอย่างที่บอกว่ารถคันนี้เขาใช้เวลาออกไปทำงานในสถานที่ห่างไกล มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ กระจกไว้สำหรับแต่งตัวแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยครับ ในห้องน้ำนี่มีระบบทำความร้อนด้วยนะครับมาดูกันอีกห้องครับห้องนี้จะเป็นเตียง2ชั้นนะครับ เป็นเตียง2ชั้นแล้วก็จะมีโต๊ะทำงาน มี ตู้สำหรับเก็บของแล้วก็ลักษณะคล้ายๆกับเป็นโต๊ะพับได้ครับ ทีนี้ผมพามาดูตัวลูกบิดภายในรถคันนี้ครับเนี่ยครับ คลาสสิกมากๆเลยนะเห็นไหมแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวล็อกประตูนะครับมาถึงอีกห้องกันครับห้องนี้จะเป็นห้องนอนแบบ4เตียงนะครับ นี่ก็จะเป็น2เตียง เป็น2+2นะครับแล้วก็มีโต๊ะนะครับอยู่บริเวณตรงกลาง
เท่าที่สังเกตดูเหมือนเตียงบนจะเป็นเตียงพับได้นะครับแล้วก็จะมี ไฟอ่านหนังสือแล้วก็ตัวชั้นวางของ แล้วก็ถัดมานะครับอันนี้ใกล้จะถึงกูบรถแล้วตอนนี้ก็จะเป็นห้องของพนักงาน นะครับให้ดูเนี่ยถ้าเราเดินกลับออกไป นะ ก็จะเจอกับทางเดินลักษณะประมาณนี้ อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนรวมนะครับ อันนี้เรามาถึงบริเวณจะถึงกูบแล้วอันนี้ก็จะเป็นประตูสำหรับทางลงนะครับ รถประเภทนี้เนี่ย รองรับทั้งชานชาลา ต่ำแล้วก็ชานสูงนะครับสังเกตดีๆตรงนี้มีแผ่นกั้นมีกันตั้งแต่ยุคนั้นแล้วนะครับก็สามารถที่จะกั้นมาได้ปิดบริเวณตรงช่องบันไดตรงนี้ คันนี้ก็จะเป็นรถจัดเฉพาะของท่านนายกโจนะครับหรือท่านโจเอินไหล นะครับ พาเข้ามาดู อันนี้นะครับก็จะเป็น ห้องทำงานแล้วก็เป็นโต๊ะทำงานแล้วก็ห้องตัวเตียงนอนนะครับ มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก มีโต๊ะอะไรต่างๆแน่นอนนะครับรถพวกนี้ก็จะมีฮีเตอร์เหมือนกัน เนี่ยครับมีห้องน้ำเนี่ยมีเหมือนกับเป็นอ่างอาบน้ำเนาะ แล้วก็มีตัวชักโครกกับตัว เนี่ยครับเป็นซิงค์ที่มีทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับ ลองสังเกตดูดีๆนะครับรถอายุขนาดนี้ในยุคนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเทคโนโลยีเนี่ยถือว่าได้ว่า ถือว่าเป็นที่สุดเลยล่ะ นะครับอันนี้ก็คือ เป็นบริเวณเตียงนอนของท่าน นายกรัฐมนตรีโจเอินไหลนะครับซึ่งท่านเรียนจบจากมหาวิทยาลัยหนานไค ซึ่งนับตรงๆก็ตัวผมเองก็เคยเรียนที่หนานไคนะครับก็เรียกได้ว่าท่านเป็นรุ่นพี่ของผม อันนี้ผมพามาดูตัว โคมไฟนะครับภายในห้องนอนของท่าน นายกรัฐมนตรีโจเอินไหลนะครับพอเราขึ้นไปด้านบนถัดมานิดนึงเราก็จะเห็นว่าตรงนี้มีระบบปรับอากาศด้วยนะครับ ทีนี้เราเดินถัดมาจากห้องนอนของท่านนายกรัฐมนตรี โจเอินไหลนะครับภายในรถจัดเฉพาะ นี่ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูจากอีกมุมนึงนะครับอันนี้ก็เป็น เหมือนกับเป็นห้องรับแขกคล้ายๆกับรถที่เราเห็นในรถท่านประธานเหมานะครับอันนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นโต๊ะทำงานเนี่ยมี โซฟา มีเตียงไว้พักผ่อนนะครับแล้วก็มีที่ให้กับ แขกบ้านแขกเมืองได้มานั่งกันเนี่ยครับ บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายอธิบายเรื่องราวของรถคันนี้สำหรับผู้ที่มีความสนใจก็สามารถที่จะมาอ่านได้นะครับ สังเกตดีๆนะครับตรงพัดลมตรงนี้ก็จะ ไม่มีตรารถไฟนะครับภายใน รถของท่านนายกรัฐมนตรีโจเอินไหล ก็ตามตำนานเนี่ยครับก็มีการกล่าวไว้ว่ารถคันนี้เป็นรถที่เคยใช้งานในการรถไฟแมนจูเรียมาก่อนนะครับสังเกตง่ายๆเลยครับก็ตรง interior ด้านในเนี่ยจะเหมือนกับคันท้ายที่เมื่อกี้ผมพูดว่าอาจจะเป็นรถของ Asia Express ทีนี้เราก็ลงมาแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ด้านข้างของรถของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านโจเอินไหลสังเกตดีๆนะครับว่าตัวรถเนี่ยจะค่อนข้างเรียบนะครับเป็นสไตล์ของ Asia Express นะเวลานั้นรถจัดเฉพาะอีกคันหนึ่งที่ผมบอกว่าคันนี้ออกมาจากขบวน Asia Express นะครับที่เคยให้บริการในการรถไฟแมนจูสังเกตดูดีๆครับตัวภายนอกของรถเนี่ยจะเหมือนกับรถของท่านนายกรัฐมนตรีโจเอินไหลนะครับ บ่งบอกชัดเจนว่าเป็นรถซีรีส์เดียวกัน ทีนี้เนี่ยครับพอรถสามารถที่จะทำความเร็วได้สูงขนาดนี้อย่างรถด้านหลังเนี่ยที่เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นรถของ Asia Express ที่เคยให้บริการในการรถไฟแมนจูเรียเนี่ยครับสมัยนั้นเนี่ยก็คือเป็นญี่ปุ่นปกครองเนาะแล้วก็ตัวรถตัวนี้เขาจะมีทำเป็นหัวรถจักรนะ streamline นะครับสำหรับทำความเร็วสูงหัวรถก็จะมีความเรียบมีความเรียวแหลมนะครับตอนนี้รถคันนั้นก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟสาขาเซินหยางนะครับใครที่สนใจก็สามารถตามไปดูได้เลยนะครับเป็นรถคันสีฟ้าๆจากที่ผมอธิบายไปนะครับรถอายุมากขนาดนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเขาเอาแหล่งพลังงานมาจากไหนก็เริ่มจากฝั่งทางซ้ายมือก่อนแล้วกันนะครับคันนี้เป็น รถของท่านนายกรัฐมนตรีโจนะครับก็คือ จากที่ผมสันนิษฐานเนี่ย ครับ ว่าเป็นรถของ Asia Express เราจะเห็นว่าตรงนี้เหมือนกับมีปลั๊กไว้ต่อสายสำหรับแชร์โหลดได้นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น รถที่เป็นพื้นฐานรถเยอรมันของท่านประธานเหมานะครับสังเกตดีก็จะมี ตัวปลั๊กสำหรับแชร์โหลดเหมือนกันอันนี้ก็เป็นการสันนิษฐานนะครับว่าเขาใช้ไฟจากการแชร์รถเราก็จะเห็นว่ามีรังผึ้งคล้ายๆรังผึ้งคอมแอร์นะครับผมสันนิษฐานว่าเป็นแอร์แขวนใต้รถ แล้วก็เจ้าตัวอันนี้ครับ หน้าตาเหมือนเป็น generator นะแต่ว่าเป็น generator ขนาดเล็กก็น่าจะใช้สำหรับปั่นไฟสำหรับแอร์ตัวนี้ได้อยู่ แล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนกับที่ใส่สายพานนะครับสายพานปั่นล้ออันเนี้ย ปั่นจากล้อออกมา ขอมาปิดท้ายตัวการบรรยายรถตัวนี้นะครับนิดหนึ่งเพราะว่าอย่างที่บอกคือรถตัวนี้มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นรถของ Asia Express นะครับสำหรับใครที่สนใจผมอยากจะให้คลิปนี้เป็นตัวจุดประกายคุณในการเป็นค้นหานะครับว่ารถตัวนี้มีความสำคัญยังไงและมีการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในด้านการสร้างรถไฟไปได้ไกลขนาดไหนรวมถึงรถไฟไม่ว่าจะเป็นทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็ในจีนนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมหาคำตอบไปด้วยกัน
พามาดู interior นิดนึงครับนอกจากรถคันนี้จะมีระบบ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปพาชมรถที่เคยให้บริการในอดีตการรถไฟแมนจูเรีย
ปรับอากาศเป็นแอร์แล้วก็ยังอนุญาตพาเดินจากด้านนอกรถก่อนนะครับ
ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับรถที่ผมเรียกได้ว่าเป็น Technological Masterpiece ประจำยุค
สังเกตดีๆนะครับ รถปี 1920 ปลายๆหรือ 1930 ตามตำนานก็กล่าวกันว่ารถ
ที่ทั้งติดแอร์และสามารถทำความเร็วได้สูงถึง 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ประเภทนี้นะครับเป็นรถของในยุคที่ญี่ปุ่นเข้ามารุกรานจีนในช่วง 1930 กว่าๆเนี่ยครับ
สายรถไฟและสายประวัติศาสตร์ถ้ามาปักกิ่งอย่าลืมแวะมาดูรถไฟที่พิพิธภัณฑ์รถไฟจีนสาขาตงเจียวกันนะครับ
ก็มีการนำรถไฟญี่ปุ่นก็ด้วยความว่ารถคันนี้เนี่ยครับเป็นรถที่ใช้ความเร็วสูงมากๆเนาะหัวรถจักรธรรมดาในยุคนั้นเนี่ย
ยังมีเรื่องราวมากมายอยากเล่าให้ฟัง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช้ไม่ได้นะครับ
เรียลแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทางแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน